ทำนายดวงชะตา 12 ราศีประจำเดือนตุลาคม 2566 6 ราศีดวงการเงินแฮปปี้ มีเกณฑ์ได้โชคลาภจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์สำหรับชาวราศีพฤษภในเดือนนี้ดวงการเงินของชาวราศีพฤษภนั้น มีเกณฑ์ที่จะรับผิดชอบรายจ่ายหลายอย่างในเวลาเดียวกัน ไม่ว่าจะเป็นค่าใช้จ่ายของคนในครอบครัวและค่าใช้จ่ายของตัวเองที่เข้ามาอย่างต่อเนื่องเร็วๆนี้ คุณมีเกณฑ์ที่จะได้ลาภลอยเล็กๆน้อยๆจากการเสี่ยงโชคสำหรับชาวราศีเมถุนในเดือนนี้ ดวงการเงินของชาวราศีเมถุนนั้นมีความผ่อนคลายมากกว่าเดิม เป็นช่วงที่ดวงการเงินของคุณจะกลับมาเข้าที่เข้าทางอีกครั้ง หลังจากที่ตึงเครียดมานานสำหรับใครที่เคยเอาเงินก้อนไปลงทุนไว้ คุณมีเกณฑ์ที่จะได้เงินปันผล จากสิ่งที่เคยลงทุนไปสำหรับชาวราศีกรกฎในเดือนนี้ดวงการเงินของชาวราศีกรกฎนั้น มีดวงโชคลาภโดดเด่นอย่างเห็นได้ชัด เร็วๆนี้คุณจะมีเกณฑ์ที่จะได้โชคลาภจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่คุณนับถือสำหรับใครที่โดนชักชวนเอาเงินไปลงทุนนั้นต้องระวัง ต่อให้สนิทแค่ไหนก็อย่าเพิ่งรีบตัดสินใจ ควรหาที่ปรึกษาจะดีที่สุดสำหรับชาวราศีสิงห์ดวงการเงินของชาวราศีสิงห์นั้นในเดือนนี้ มีเกณฑ์ที่จะมีความมั่นคงในเรื่องของการเงินอย่างเห็นได้ชัด คุณมีโอกาสที่จะได้เงินเพิ่มจากงานที่คุณได้ทำอยู่ รวมถึงมีเกณฑ์ที่ได้รับเงินผ่านลาภลอยอีกด้วยสำหรับชาวราศีพิจิก ในเดือนนี้ดวงการเงินของชาวราศีพิจิกนั้น จะมีความแฮปปี้ในเรื่องของการเงินมากขึ้นสำหรับใครที่มีอาชีพค้าขาย หรือทำธุรกิจเกี่ยวกับสินค้าออนไลน์เดือนนี้ คุณมีเกณฑ์ที่จะขายดีและมีกำไรมากขึ้นกว่าช่วงที่ผ่านมาสำหรับชาวราศีธนูในเดือนนี้ ดวงการเงินของชาวราศีธนูมีเกณฑ์ที่จะมีรายได้มากขึ้น นอกจากจะได้เงินจากงานประจำแล้ว จะมีคนเสนอรายได้เสริมเข้ามาให้คุณได้ทำอีกด้วยสำหรับใครที่หวังอยากได้เงินจากการเสี่ยงโชคนั้น ต้องพักก่อนมีเกณฑ์ที่จะเสียมากกว่าได้ หวังว่าทุกคนจะนำคำทำนายไปเป็นแนวทางวางแผนชีวิต ควบคู่ไปกับการใช้สติ ตั้งอยู่บนความไม่ประมาท แล้วชีวิตจะราบรื่น ดวงเปิด ดวงปัง แน่นอน